อุ้ยอุ้ย ตกใจหมดชิบหาย โอ้ยแตก เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับปืนทอมสันนะครับผมเนาะในซีรีส์ตัวใหม่นะ เราจะเอาปืนนี้ไปเล่นกันนะครับผมเนาะซึ่ง กว่าจะได้เปิดกว่าจะได้ทำคลิปนะครับมัน ใช้เวลานานมากเลยนะครับผมถามว่าทำไมก็เป็นเพราะว่ามัน ของเต็มนะไอเราก็ลบของสินะของมันเต็มครับมันแบบไม่มีพื้นที่อะไรเลยอะคือแบบของมันเต็มนะ ปวดหัวเลยคือของแม่งเต็มไอ้เหี้ย มันประมาณ100เท่าไหร่160กว่าชิ้นเลยอะ ไป160กว่าชิ้นว่ะมันเกินมาประมาณ10 15 16ชิ้นโดยประมาณนะครับผมก็ไปไล่ลบของมานะไล่ลบของเลยนะ คือแบบกูลบเลยอะคือมัน เต็มอะ จะให้เติมซื้อช่องก็ จะให้เติมซื้อช่องก็ตอนนี้ตังมัน ก็ไม่พอนะครับเราก็ไม่ได้ซื้อนะเราก็เลย ใช้วิธีการลบเอาแล้วกันนะ ส่วนของที่ผมลบเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงครับมันเป็นของที่ GM เขาแจกฟรีอยู่แล้วนะครับก็พวกแบบเวลาเรา ล็อกอินเข้าเกมใช่ไหมมันจะแจกปืนแบบปืน EV อ่ะพวกแบบของเก่าๆของกากไก่ๆที่ชอบแจกกันแจกจริงๆ GM นะ PS G1 แบบตัวธรรมดากากไก่ๆเงี้ยชอบแจกจริงๆจะปืนกากหายเหี้ยเลยแจกบ่อยมากเลย มึงช่วยแจกของดีๆหน่อยได้ไหม <laughs> ไอ้ที่ผาย นะคือมันลกคางอ่ะมันเป็นปืนเอาตรงๆก็ไม่ได้อยากจะว่าปืนนะมันเป็นปืนกากอ่ะ PSG1 อย่างเงี้ยปืนเชี่ยอะไรก็ไม่รู้แจกมาแต่ละอย่างคือมันใช้จริงไม่ได้ไงในยุคเนี้ยมันใช้จริงไม่ได้ถ้าเป็นสมัยก่อนแต่ได้อยู่นะ นี่ครับ ก็เราจะเล่นปืนทอมสันกันนะครับตัวนี้เป็นทอมสันในซีรีส์ใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแบบตัวติดกล้องด้วยนะ แม่ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะปืนทอมสันตัวติดกล้องเนี่ยอันนี้ยอมรับเลยว่ายังไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าทอมสันซีรีส์ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ที่ ความแม่นยำค่อนข้างต่ำนะครับต่ำเลยนะครับความแม่นยำจะอยู่ที่27หน่วยนะครับผมเนาะซึ่งปืนทอมสันเนี่ยผมชอบอยู่อย่างหนึ่งผมชอบเวลามันแยกคู่มันแบบ มันเท่อะเวลาแยกคู่แม่งเท่มากนะ แล้วปืนเนี้ยเป็นปืนที่ต้องยิงในระยะใกล้แบบใกล้มากๆเลยนะครับเพราะว่าระยะยิงอยู่ที่40นะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตที่ตัว status นะครับผมเนาะ status จะระยะยิงจะอยู่ที่40นะครับผมเนาะ ส่วน แรงดีดแนวตั้งแนวนอนเนี่ยจะอยู่ที่ 48/39 นะครับ M speed ที่85นะครับความแม่นยำอยู่ที่27นะครับอัตราการลั่นกระสุนเนี่ยจะอยู่ที่93หน่วยนะครับลั่นเร็วนะครับลั่นเร็ว damage ที่24หน่วยก็ปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับปืนกลเบาเนี่ย damage มันจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละมันจะไม่ได้มากมายขนาดนั้นโดยประมาณจะอยู่ที่ประมาณนี้ ปืนกลเบาเนี่ย หัวใจหลักแม่งเลยอยู่ที่ความแม่นยำ เอาจริงนะแม่งอยู่ที่ความแม่นยำเลยถ้าความแม่นยำต่ำนี่ปาดเหงื่อเลยกูบอกให้พี่ ปืนกลเบานี่นะ ส่วนปืนทอมสันเนี่ย ตัวที่มี ความแม่นยำสูงเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเนาะตัวนี้ เป็นตัวที่มีความแม่นยำนี่คือ เกือบจะ50หน่วยนะครับหรือว่า49หน่วย ก็ตีเป็น50ก็ได้นะมันอีกแค่1ก็ปัดขึ้นได้นะครับส่วนระยะยิงเนี่ยขึ้นมาอีก10นะครับจาก40เป็น50ซีรีส์นี้ถือว่าดี ซีรีส์ตัวนี้ถือว่าทำดีสำหรับปืนทอมสันนะครับส่วนที่เหลือนี่ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า status ความแม่นยำมันน้อยแบบมันน้อยเลยอะนะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นปืนนี้นะครับโดยที่เราจะบวกความแม่นยำนั่นเองนะครับผม จะไม่ต้องบวกจะไม่ต้องบวกถ้าไม่บวกนี่เดี๋ยวจะชิบหายนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะ ฉายาที่เราจะเล่นนะครับผมเราก็จะใส่ความแม่นยำเข้าไป3หน่วยนะครับผมต่ำบวกเข้าไปเลยนะ ส่วน อีกช่องหนึ่งนี่ ก็ยังไม่รู้ว่าจะใส่อะไร จะใส่เป็นคุมหรือใส่เป็นลั่นอันนี้ แล้วแต่ความถนัดถนวกเลยนะครับผมเนาะ กระสุนเรามันเยอะอยู่แล้วนะเราก็ ผมใส่เป็นลั่น2แล้วกันนะครับผมไม่ ไปลั่น3ดีกว่าลั่น3ลั่น3ใส่เป็นลั่น3ดีกว่าแต่ไม่อยากใส่ลั่น4มันจะลั่นเร็วเกินไปนะ โอเคครับเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมกันดีกว่าครับผมไปครับตอนนี้เราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราอยู่ปืนทอมสันของเรานะครับ ไง มาดูแปลกๆนะปืนทอมสันติดกล้องเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่เป้าของกล้องนี่โอเคอยู่ครับเป็นเป้าเลเซอร์แบบเนี้ย ง่าย แต่ว่าถ้าจะเล็งไม่ ทอมสันเล็งไม่ค่อยเท่าไหร่นะเอาตรง มันเหมาะกับ มันเขาเรียกว่าอะไรมันต้องเล็งแบบไม่มีกล้องอะทอมสันอะ เอาได้ตัวหนึ่งเลย ไอ้เหี้ยแตกเลยกู โอ้ย นี่ใส่ลั่น3นี่ดีชิบหายเลยเนี่ย ดีไม่ใส่ลั่น4มาที่จริงเมื่อกี้ผมใส่ลั่น2ก็ดีละ ไม่น่าทะลึ่งใส่ลั่น3เลยโอ้ยไอ้เหี้ยแตก น่าจะต้องใส่คุมแล้ว อ้าวสไนผมไม่วัดด้วยหรอก ที่โดนกูอยู่เหรอ ว่ะเรามาอยู่กันเกมที่2นะครับ ปืนทอมสันติดกล้องไม่ค่อยเหมาะเอาตรง ผมว่าทอมสันมันเหมาะกับไม่ติดกล้องมากกว่านะ ถ้าติดกล้องแล้วมันดูแบบ โอ้โหมันแบบ มันไม่ค่อยได้ใช้ไงกล้องอ่ะคือจะให้ติดไปก็เท่านั้นอ่ะ แต่ถามว่าใช้ไหมก็ใช้บ้างก็ดีนะ แต่ส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ใช้มันไม่เท่ว่ะปืนทอมสันอ่ะ ติดกล้องไม่ค่อยเท่ว่ะตัวไม่ติดกล้องมันเท่กว่า เวลายิงนี่ต้องกดเมาส์นะครับเพราะว่าเราใส่ลั่น สามมาโอ้โหเหี้ยปืนแม่งโคตรพ่อโคตรแม่ดีเลยดูทรงให้ได้เปลี่ยนไปเล่นคุมสี <laughs> นี่ใส่ลั่นสามแล้วดีชิบหายเลย ไม่เปิดระเบิดซะด้วย อุ้ย แตก อุ้ยหน้าเด้ง โอ้โหเหี้ยแพ้ โอ้โหยิงไม่โดนชิบหาย เออโดนสักที ถึงปะวะระยะงั้นอะ ไม่ถึงว่ะ <laughs> เกินระยะ40ว่ะ ไม่ถึง เกิน40โอ้โหไอ้เหี้ยหัวแตกกู อุ้ยอุ้ย ตกใจหมดชิบหาย ยิงมั่วไปเลยครับ กูก็ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า <laughs> โอ๊ยแตกมั่วไปเลยนะอย่าไปหยองไม่รู้จะโดนหรือเปล่า อุ้ย ต้องในระยะใกล้เท่านั้นครับถ้าในระยะไกลนี่เลิกหวังครับเลิกหวังปืนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยแน่ง นี่ลงไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยหลบไปเพื่อนหลบไปหลบไปหลบไป ไปไปไป เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่อะ ตกใจหมด ไอ้ที่ยิงไม่โดน เฮ้ย ไอสัตว์ไม่ตาย เฮ้ย มีตัวนึง ไปไหนแล้ววะ มันตีเหี้ยเลยอะ ปืนกาก2030ไปยืนทำอะไรตรงนั้น บัฟปืนนี้หน่อยได้ไหมปืนนี้เอาจริงถ้า GM บัฟผมว่ามันเล่นได้นะ เนี่ยถ้า GM แม่งบัฟอะ <laughs> บัฟหน่อยได้ไหม ผมเอาตรงๆผมชอบปืนนี้นะ ผมชอบเวลาแยกคู่มากเลยปืนเนี้ยบัฟได้ไหม GM ไปโดนอยู่เว้ยโดนอยู่เว้ย เอ้ยตายอยู่ ต้องหลอยเอาชิบหาย ไปจะโดนเลย กระสุนแทบหมดครับ เฮ้ย กระสุนไปเยอะไอ้น้อง กระสุนไปเยอะกระสุนไปเยอะ ไม่ต้องห่วงยิงค้างแม่งไปเลยอย่าไปหยอง กระสุนพี่เยอะไอ้น้อง กลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะกระสุนพี่เยอะไอ้น้อง ไกลตายทั้งนั้นนะที่ผมยิงได้อะ โอ้ย มาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด่านนี้นะครับด่านสุดท้ายนะครับผมเกมสุดท้ายของเรานะครับก่อนที่เราจะ จบคลิปของเรานะครับผมเนาะ ด่านนี้เป็นด่านเก่าละนานๆทีจะเห็นคนเล่นกันมันมีอีเวนต์แหละเลยเล่นกันอ่ะ <laughs> เหลือ3 นาทีเองว่ะ จะได้ยิงไหมนะ ไอ้จะปืนกาก ตั้งชื่อได้เลยปืนกาก ปืนกากตลอดกาล ได้อยู่มั้ง ถ้าจะเล่นปืนนี้เล่น OA ผมว่ายังดูสึก ดีกว่าในความรู้สึกนะ ถ้ากูฟันก็จบแล้ว อ้าวหัวแตกเฉย ระยะใกล้พี่เป็นที่หนึ่งไงน้อง ถ้ายิงโดนนะ ถ้าไม่โดนอีกเรื่อง ต้องโดนแล้วล่ะจังหวะเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยหัวแตก เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันนิ่งแปลกๆวะ เฮ้ย เฮ้ยได้วิธีเล่นปืนนี้ใหม่แล้วเว้ย เฮ้ยใส่คุมสี่แม่งนิ่งแปลกๆไอ้สัตว์เฮ้ยนิ่งเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใส่คุมสี่แล้วนิ่งแปลกๆไอ้สัตว์ เฮ้ยนิ่งจริงนะเนี่ย เนี่ย เฮ้ยไอ้สัตว์นิ่งแปลกๆ <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย ทอมสันใส่คุมสี่ แล้วคลิกขวาแล้วนิ่งเลยอ่ะ เฮ้ยเนี่ยนิ่งเลยนะเนี่ย เฮ้ยไอ้ยี่นิ่งแปลกๆนิ่งแปลกๆเนี่ย มันนิ่งจริงๆนะเนี่ย อันนี้ผมใส่คุมสี่นะ กูก็เพิ่งรู้เพื่อนทุกทีผมไม่ได้เล่นปืนทอมสันนะ เพราะว่า ผมรู้ว่ามันเป็นปืนกากไงเราเลยไม่ได้เล่นเอ้ยโอเคอยู่โอเค คลิกใส่คุมสี่แล้วคลิกขวานิ่งเลยนะ นิ่งแบบเข้าหัวเลยอ่ะ ถ้ายิงโดนนะ โอ้โหอย่าแตกกู จะมันเลยถ้าอย่างนี้มันอย่างนี้มัน จะได้คลิกขวาหัวแตก หัวแตกไปสิแตกด้วย